สวัสดีครับผมเพชรคนเฮ็ดว่าวครับผมเดี๋ยวคลิปนี้มาลองว่าวนะครับ ลองว่าวก่อนส่งให้ลูกค้าครับผมนี่นะครับ เป็นว่าวเมตร50นะครับติดพัดลมครับผมติดพัดลมสีชมพูนะครับ วันที่19ครับผม19 กุมภาพันธ์ปี65นะครับ ลมกลับทิศครับผมลมกลับทิศหรือลมเปลี่ยนทิศนะครับ เดี๋ยว มาชมกันครับผมเนาะก่อนส่งครับผม ก็ ปรับให้นิ่งนะครับสูตรนี้ครับผมปรับให้นิ่งแบบ โอ้แบบเต็มที่เลยครับผมเนาะไม่รู้ว่าจะนิ่งไม่นิ่งนะครับเดี๋ยวต้องมาลุ้นกันครับผม เพราะว่าไอ้เพื่อนมักสูตรนิ่งนะครับ ต่อรอลุ้นกันครับผม เพราะว่าปีกตัวนี้เป็นปีกกลางนะครับ ปีกกลางครับผมดันล้มดีครับ เดี๋ยวมาชมกันเลยนะครับผม ประมาณ3 โมงแล้วผมช่วงสายๆแล้วนะครับ เดี๋ยวรอชมกันนะครับนี่ครับผมเบื้องลักษณะ เดี๋ยวให้เบื้องลักษณะตัวว่าวแบบคร่าวๆนะครับก่อนปล่อยครับผม อ่ะนี่นะครับผมลักษณะตัวว่าวครับผม กะตัวนี้ได้เทสมาหลายครั้งแล้วนะครับผมหลายครั้งแล้วนะครับตัวนี้ครับผม เมตร50นะครับอ่ะ รอชมกันนะครับ สีชมพูครับผม สีชมพูหวานแววเลยนะครับ หมุนสนูครับผม เดี๋ยวจะวิ่งเลยนะครับ วิ่งเชือกสั้นๆนี่แหละครับผมเนาะ นี่นะครับลมดีครับผมมื้อนี้ จะเอียงๆหน่อยนะครับ นี่นะครับผม มาเดี๋ยวรอชมกันนะครับ เชือกก่อนนะครับ ประมาณนี้แหละครับผมเนาะ สัก40 เมตรนี่แหละ รอชมกันนะครับผม โอ้ หนึ่งสอง โอ้ ลมยังบ่ค่อยแรงเท่าไหร่ครับผม40 เมตรนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปล่อยเชือกก่อนนะครับผม ลมบนนิ่งเท่าไหร่ครับผมอ่ะเดี๋ยวรอชมกันนะครับ ปล่อยเชือกให้กินลมบนกันนะผม อ่ะนี่ครับผม ก็ ปล่อยเสือกประมาณสักเกือบ100 เมตรแล้วนะครับ ลมบ่นิ่งเท่าไหร่ครับผม ช่วงสายๆ อ่ะนี่นะครับผม นี่ครับผม ลมบ่ค่อยเสมอเท่าไหร่นะครับ ก็ ถือว่าพอได้ร้องครับผม อ่ะเดี๋ยวรอชมกันนะเดี๋ยวปล่อยเสื้ออีกจังน้อยครับผม ให้กินลมบนเลยนะครับว่ากินลมบนนิ่งบ่นิ่งครับผม อ่ะนี่นะครับผมเริ่มกินลมบนแล้วนะครับ สังเกต เมฆร้อยครับผมลมบนก็ถือว่า ดีเลยนะครับแต่ว่าลมล่างบ่เสมอครับผม ให้เบิ่งลักษณะตัวว่าวนะครับ เริ่มกินลมบนแล้วครับผม ปล่อยเชือกอีกสักหน่อยกันครับผม นี่ครับผมนก ตัวนี้ดันลมแรงได้ดีนะครับผมดันลมแรงมากเลยครับผม ยิงลมยิงแรงนี่ยิงนิ่งเลยนะครับ สั้นมากครับผมปรับไว้นะครับ ปล่อยเชือก ประมาณ100 เมตรครับผมนี่ เกือบ100 เมตรนะครับ เดี๋ยวปล่อยเชือกสักหน่อยก่อนนะครับผม ลมบนมันอาจจะบ่ ถึงเท่าไหร่นะครับ อากาศเริ่มแดดเริ่มร้อนแล้วครับผม นี่นะครับผมเดี๋ยวผมจะทำการปล่อยเชือกนะครับปล่อยเชือกให้แบบ ยาวที่สุดเลยครับผมให้ติดลมบนเลยนะครับเพราะว่า ผมสังเกตครับผมเมฆมันลอยนะครับสงสัยลมบนอาจจะแรงครับผม ยิ่งโดนลมบนลมนิ่งเสมอนี่ว่าวยิ่งนิ่งนะครับ ถ้าแบบ ลมแบบกระโชกเนี่ยมันก็ต้องมีไซตามธรรมชาติครับผมของว่าวนะครับ ของว่าวเหรียญล้มครับผม ทำการปล่อยเชือกให้ได้ยาวที่สุดครับผม เดี๋ยวเราเบิ้งเชือกตอนหมดบนม้วนเลยนะครับว่ามันจะเป็นลักษณะใดครับผมเดี๋ยวเราชมกันนะครับ นี่ครับผมได้ทำการปล่อยเชือกหมดแล้วนะครับ ลมบนแรงมากเลยครับผม นี่นะครับเปิดคูแล้วผมเดี๋ยวผมถ่ายให้เบิ้งครับ นี่นะครับผม ลมบนแรงมากเลยนะครับตอนนี้ครับผม สังเกต เมฆร้อยครับผม ฉีฝาร้อยนะครับ โอ้ ดึกมากเลยครับผม ตอนนี้นะครับ ติดลมบนแล้วครับผม ก็ถือว่า ผ่านนะครับผมถือสำหรับตัวผู้ทำเองถือว่าผ่านนี่แหละ บ่เห็นตัวว่าวแล้วครับผม บ่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะครับ อู้นู่นนะครับผมนิดนึงนะ ปล่อยเชือกเกือบ300 เมตรนะครับ300กว่าเมตรครับผม อู้ ลมบนแรงมากครับผมตอนนี้ถือว่าแรงเลยแหละ แรงมากเลยครับผม นี่นะครับ อากาศมากกับฝนครับผมเมื่อนี้นะครับ เบิ้งครับผม ก็เอาไว้บ่โดนนะครับเทสแล้วก็สิเอาลงเลยครับผม นี่นะครับ 300กว่าเมตรนะครับ ถือว่ากินลมดีครับผมเนาะ อ่ะก็ประมาณนี้แหล้วครับผมเนาะ ก็ถือว่าผ่านครับผม ว่าวตัวนี้ก็จัดส่งให้ ไอ้เพื่อนทั้งอำเภอธัญบุรีนะครับปทุมธานีครับผมธัญบุรี อำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีนะครับ ครับผม ไอ้เพื่อนก็เป็นคนชัยภูมิมือกันแล้วผมเนาะสั่งครับไอ้บ่ได้สั่งหรอกผม สนใจตัวนี้นะครับเพราะว่าผมก็ปล่อยให้เบิ้งหลายคลิปอยู่ครับผมตัวนี้ อู้แดดแห้งมากครับผม ก็ประมาณนี้แล้วผมเนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม อ่ะนี่ครับผมเดี๋ยวมาเบิ่งการเอาว่าวลงนะครับ ก่อนฝนจะตกครับผม